คอมเมนต์ชาวอาเซียนเดือด ก่อนเจ้าวิวจะลงชิงเหรียญทอง การแข่งขันแบดมินตันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ชายเดี่ยว รอบชิงชนะเลิศ วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่องของเราจึงได้หาคอมเมนต์ข่าวอาเซียนมาให้ชมกันครับ คอมเมนต์รายนี้ได้กล่าวว่า เมื่อลงเล่นในรายการสำคัญความแข็งแกร่งของเจ้าวิว จะแสดงออกมาให้เห็นครบทุกอย่างเลย คอมเมนต์รายต่อมา ขอแสดงความยินดีกับวิวกุลวุฒิที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ขอให้วันนี้เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับ โชคดีกับการชิงเหรียญทอง ความคิดเห็นรายต่อมา กุลวุฒิสุดยอดมาก ปีที่แล้วเขาคว้าแชมป์โลก และวันนี้เขาจะคว้าเหรียญทอง คอมเมนต์รายต่อมา กุลวุฒิเหรียญเงินชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง เหรียญทองชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม แล้วโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นเหรียญอะไร คอมเมนต์รายต่อมา ใครจะไปคิดแล้วว่ากุลวุฒิจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นรายต่อมา เหตุผลที่กุลวุฒิเก่งมากมีดังนี้ เขาเป็นผู้เล่นที่ฉลาด เขาเก่งในเกมรับและโต้กลับ เขาคุมเกมเพื่อให้ได้เปรียบ และโจมตีฝ่ายตรงข้ามเมื่อมีโอกาส แทบจะไม่ทำผิดพลาดเองเลย เขาทำทุกอย่างที่กล่าวมาข้างต้น และป้องกันการโจมตีได้ดี คอมเมนต์รายถัดมากล่าว กุลวุฒิมีความนิ่ง มีความมั่นใจถือว่าคู่ควรแล้ว คอมเมนต์รายต่อมา ขอให้กุลวุฒิคว้าเหรียญทอง ความคิดเห็นรายต่อมา กุลวุฒิคือผู้เชี่ยวชาญในรายการใหญ่ๆ จากอินโด ความคิดเห็นรายต่อมา กุลวุฒิอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม และทำผิดพลาดน้อยมาก เกมรับของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก ถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่แล้ว ขอให้โชคดีกับเกมที่กำลังจะมาถึง ความคิดเห็นถัดมา กุลวุฒิเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถครบเครื่อง และเก่งมากๆ จากมาเล ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กุลวุฒิเล่นดีมาก แต่ก็เข้ามาถึงชิงชนะเลิศได้หวังว่าจะคว้าเหรียญทองนะ แต่ดูเหมือนว่าผมคงจะไม่ได้เห็นเหรียญทองโอลิมปิก ของมาเลเซียไปตลอดชีวิต พวกเราไม่มีนักกีฬาที่มีสภาพจิตใจแข็งแกร่งแบบนั้นบ้างเลย คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่ากุลวุฒิจะได้เหรียญทองอย่างแน่นอนจากอินโด ความคิดเห็นต่อมา ได้รับการพิสูจน์แล้วว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่า การประหยัดพลังงานเอาไว้สำหรับการแข่งขันโอลิมปิก ความคิดเห็นถัดมา เป็นผลงานอันยอดเยี่ยมจากแชมป์โลกของประเทศไทย เขาเป็นผู้เล่นที่มีสมาธิสูง และมีการเล่นที่แม่นยำมาก มีความแข็งแรงด้านร่างกายก็ดีเช่นเดียวกัน ขอแสดงความยินดีด้วยนะที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ และมันจะเป็นเกมที่น่าดูชมมากๆ ความคิดเห็นต่อมา เด็กมหัศจรรย์จากประเทศไทยคนนี้ มักจะมีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงในช่วงเวลาสำคัญ และสร้างประวัติศาสตร์เด็กไทยมหัศจรรย์ ความคิดเห็นต่อมา สุดท้ายชะตากรรมแบดมินตันของพวกเราก็จะเป็นเหมือนกับฟุตบอล คือตามหลังประเทศไทยจากมาเล คอมเมนต์ถัดมา กุลวุฒิเล่นได้ดีเกินไป เขาคือแชมป์โลกคนปัจจุบันอย่างแน่นอน เขาเป็นผู้เล่นที่ดีกว่าและสามารถชนะในวันนี้ ดังนั้นจงพักผ่อนให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุดนะ จากอินโด ความคิดเห็นต่อมา ในที่สุดประเทศไทยก็ได้เหรียญโอลิมปิกในกีฬาแบดมินตันแล้ว เปรียบได้กับการที่สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยต้องต่อสู้อย่างหนัก เพื่อผลิตนักกีฬาที่มีคุณภาพ จากมาเล คอมเมนต์ต่อมา หวังว่ากุลวุฒิจะคว้าเหรียญทองได้สำเร็จ เพื่อให้เขาคว้าแชมป์ได้ทุกรายการ ความคิดเห็นต่อมา ตัวแทนจากอาเซียนคนแรกที่ได้เข้าชิงโอลิมปิกในปีนี้ โชคดีนะกุลวุฒิจากอินโด คอมเมนต์ต่อมา ใครที่เจอกับกุลวุฒิในนัดชิงชนะเลิศวันนี้จะต้องเจอกับปัญหาใหญ่อย่างแน่นอน จากมาเล ความคิดเห็นรายต่อมา บอกตามตรงนะ กุลวุฒิก็ถือว่าไม่เลวนะ จากอินโด คอมเมนต์ต่อมา ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ กุลวุฒิมักจะมีฟอร์มที่ร้อนแรงและโหดเอามากๆ คอมเมนต์ต่อมา เกมรับของกุลวุฒิมันน่าเหลือเชื่อมาก กุลวุฒิมีโอกาสสูงที่จะคว้าเหรียญทองหลังจากที่คว้าแชมป์โลกได้เมื่อปีที่แล้ว จากมาเล คอมเมนต์ต่อมา กุลวุฒิคู่ควรกับการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เขาเล่นได้นิ่งและใจเย็นมาก ไม่เคยหงุดหงิดเมื่อพลาดเสียแต้ม อายุยังน้อยและสภาพจิตใจเข้มแข็งมาก การแข่งขันในอาเซียนประเทศไทยเป็นฝ่ายชนะ จากอินโด และคอมเมนต์สุดท้าย กุลวุฒิสร้างเซอร์ไพรส์ได้เกินความคาดหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากเขาคว้าเหรียญทองมาได้ จากอินโด แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย ฝากกดติดตามช่องของเรา ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
Learning how to fall and get it. I'm getting back up.